กราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าสา สาธุบุญ
ครับ
ค่ะ
สุขมีลาภ
ไกลมือเขามาแล้วนะครับผม เอฟ ซี ก็ย้ำว่าเขามาหาพระบทใหม่เขามาหาหลวงพี่อีกเนี่ยเด้อนะครับ หลวงพี่ก็ให้ต้องงวดแล้วนะครับเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมานี่ครับผมงวดที่ผ่านมาชุดนี้ของหลวงพี่นะครับหลักสิบบนหลักหน่วยบนถือว่าแม่นนะครับหลวงพี่ก็เน้นให้คู่เดียวนะครับตัวที่เน้นเห็นไหมครับ วงให้พร้อมแล้วก็ไม่เขียนให้พร้อม นะครับตัวเดียวที่เน้นคือศูนย์เก้า นะครับมาศูนย์เก้าตรงๆนะครับแล้วก็ชุดสรุปอ่า สรุปนะครับสี่คู่นะครับศูนย์เก้าตรงๆเห็นไหมครับชุดสรุป อ่า เมื่อนี้นะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายก็จะให้หลวงพี่ สรุปให้น้ำคือเก่า
อืม
<laughs> สี่คู่นะครับมีเปลี่ยนแปลงไหมครับชุดที่ให้ตรงวดนี่เปลี่ยนแปลงตัวไหนบ้างครับหลวงพี่
มันก็บ่มีเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มเข้าไปแค่ตัวนึงบ่ได้เขียนให้
ครับ อืม
ก็สิเอาตามสูตรนี่ล่ะ
แต่เขาในชุดสรุปเลยป่ะครับชุดสรุปสี่คู่เลยป่ะครับผม จะมีสรุปให้สี่คู่ป่ะครับงวดเนี่ย
เพิ่ม แม่น
มีอยู่ป่ะครับ
มีอยู่
อ่ามีชุดสรุปให้นำ นะครับ เบิ่งชุดหลักร้อยหลักสิบก่อนก็ได้ครับผมหรือชุดที่หลวงพี่ให้ชุดบนล่าง บนล่างก็ได้ครับ
เอาบนล่างบ่
อ่าชุดที่หลวงพี่ให้บนล่าง
อืม เอาตัวนี้ก่อน
อันนี้อ๋อชุดสรุป
สรุปเลย
ชุดสรุปสี่คู่
นี่
อ่า สามห้า สามห้า ตัวเน้นจะมีตัวเน้นให้ไหมครับผม
อืม
ยังไงครับ
นี่ให้
สามห้าหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ อันนี้ชุดสรุป ตัวเน้นไหมครับผม อ่า อืมถ้าเน้นตัวเดียวคืองวดที่แล้วนี่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์งวดนี้คือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แม่น แม่น
อ่าถ้าเน้นคักๆคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ โอ้ มีสามห้าหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่
ล่าง นั่นเอาหละ
ครับ
ล่างบุญเอาสี่คู่นี่นะ
สี่คู่นี้ท่านผู้ชมนะครับจังไดก็ไปหา
อืม ใดๆก็ต้องล่างบุญเอา
อ่าหาลอตเตอรี่ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่า คืองวดที่ผ่านมาเนี่ย เอา ถ้าตัวเดียวคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเถาจะเขียนให้ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุดสรุปนะครับเห็นไหมครับสี่คู่นะครับที่หลวงพี่ให้ นะครับศูนย์เก้า นะครับชุดสรุปได้มาแล้ว นะครับ สามห้าหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่นะครับเน้นคักๆคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มาครับหลวงพี่
แม่น
โอ้ เอานะครับอันนี้ชุดสรุปเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ตัวยังไง สี่คู่นี้
สี่คู่นี้
ครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับชุดที่ ชุดบนชุดล่างอันนี้นะครับผมที่หลวงพี่ให้ตองวดนะครับผม สามหาก็ยังอยู่ในชุดที่สรุปให้นะครับเนาะ
แม่น
อ่าอันนี้ชุดบน
ยังอยู่อยู่ว่าสิป้าหรือป้าบ่ได้ด้วยเดี๋ยวนี้
อ่าเก้าสามห้า
เพิ่นสิสามตัวนี่แหละนี่จันมันสามตัวนี่สามตัวตัวนี้
อ่า ทาเม็ดเดียวเห็นไหมครับศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดก็อยู่ในชุดสรุปอ่า
แม่น
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับผมหลักร้อย
สามสามตัวมันก็สิเป็นตัวนี้แหละ
เป็นเก้าสามห้า
แม่นมันสิเป็นซับก็อยู่นี่แหละ
ครับ
หัวนี่
ถ้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี้เน้นล่างป่ะครับผม
ฮะ
เน้นล่าง
แม่น
อืมนะครับชุดสามตัว
มันก็บ่แน่คือว่าอะไรเมื่อกี้นี่เน้นล่างก็ยังขึ้นบนศูนย์เก้านี่
และ ครับ เอา
อืม
และชุดนี้นะครับชุดหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยบนเห็นไหมครับ หกสี่ก็ยังอยู่ในชุดชุดสรุปสี่คู่หกสี่เจ็ดสี่นะครับ ก็ยังอยู่ในชุดที่หลวงพี่สรุปให้สี่คู่ นะครับหลักร้อยเก้าห้าศูนย์หลักสิบบนแปดหกเจ็ดหลักหน่วยบนสามสี่ห้าอันนี้คือเต็มชุด นะครับงวดที่ผ่านมาคือมาตัวนี้เลยศูนย์เก้าตรงๆงวดนี้หลวงพี่เน้นให้หกสี่ หกสี่ก็อยู่ในชุดสรุปสี่คู่นะครับตัวร่องคือเจ็ดสี่กับแปดสาม เจ็ดสี่ก็อยู่ในชุดสรุปสี่คู่ นะครับ
เข้าอีกวันนี้ก็ได้
เข้าอีกมาครับผม
มั่นใจอยู่เข้าแต่มันสิเข้าตัวใดล่ะเท่านั้น
อ่า
มันสิเข้าตัวเน้นหรือ
ครับ
ตัวบ่เน้นนะเข้าอีกอยู่
หาผู้ใดมักหกสี่กับหาหกสี่ผู้ใดมักเจ็ดสี่กับหาเจ็ดสี่ ผู้ใดมักแปดสามกับห้าแปดสามท่านผู้ชม
ถ้าบ่มักห้าก็จับหลักร้อยนั่นนี่ล่ะใส่เอา
จับจับเก้าหรือศูนย์ใส่
แม่น
ครับผม
ให้เลือกเอา
หลักแปดมีแปดสามแปดสี่แปดห้าหลักหกหกสามหกสี่หกห้าหลักเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าอันนี้ ชุด สิบหน่วยบนท่านผู้ชมงวดที่แล้วศูนย์เก้าตรงๆอ่าหรือผู้ใดอยากได้หน่อยๆก็คือชุดนี้นะครับ ชุดบนเก้าสามห้านะครับสามห้ากับสามศูนย์ สามห้าตัวเด่นนะครับตัวรองคือสามศูนย์นะครับ
คำเอาหน่อยสุดก็เอาอันนี้ล่ะ
อ่าล่าง
ตัดไปตัดเอาตัดเอา
ล่างศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์แค่นั้น
แม่น
อ่า เอาเดี๋ยวบอลเถาจะเขียนชุดสรุปให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ เน้นคักๆเลย เห็นไหมครับสี่คู่ชุดสรุป
สี่คู่นี่แหละ
สามห้าหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ถามเม็ดเดียวครึ่งวันที่แล้วเม็ดเดียวศูนย์เก้างวดนี้เม็ดเดียวคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แม่น
โอ้ท่านผู้ชมเออ อย่างเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดที่ผ่านมานี่เม็ดเดียวเห็นไหมครับ เม็ดเดียวนี่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เม็ดเดียวศูนย์เก้านี่ หลวงพี่บอกให้เขียนแยกมาเลยนี่ศูนย์เก้านี่เม็ดเดียวตัวเน้นเม็ดเดียว อ่า เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นะครับชุดสรุป สี่คู่ อ่า เป็นนวดนี้มั่นใจป่ะครับผม
มั่นใจอยู่ได้งวดนี้นะ
ฟันดีป่ะครับหลวงพี่
ก็ว่าใครเตือนจนงวดนี้ก็ดี
ครับ
ก็ว่าสิเข้าอีกอยู่
อืมซึ่งงวดที่แล้วหลวงพี่ก็ว่าฟันดีเด้
แม่น
ฟันดีก็จังว่าเข่าศูนย์เก้าตรงๆนะครับเนาะ อืม
ว่าสิว่าเข้าอีกอยู่งวดนี้
ฟันมาจากไหนล่ะหลวงพี่ฟันดี
มันบ่เว้าดอกความฝันนะก็ดีมันบ่แม่นจักเทื่อดอกคำว่าผู้เจ้ามันมัน
เออแต่ว่า
ประหลาดอยู่ในใจอะนะ
แต่ว่าคือว่าฝันดี
ฝันดี
นะ ครับหลวงพี่ว่าฝันดีนะท่านผู้ชมเด้อนะครับ อืม ศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่ ชุดสรุป
สีสวยด้วยกัน หักกลับนำได้สี่คู่ก็ดี
สี่คู่สี่คู่กลับตัวไว้ด้วย
อืม
ครับ
ทำไป
เน้นทั้งสี่คู่
แต่ว่ามันเป็นตัวตรงอยู่ยามเมื่อกี้นี่ในล่างก็สิได้ศูนย์ครับ
ครับ
<laughs> ไม่ออก
ครับ อืม
โอ้ยขึ้นบนนะยามมันเป็นนั่นนี่ละ
ครับผม
แต่มันเป็นลักมันนั่นอยู่
เน้นคักๆถ้าเม็ดเดียวก็คือ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์มาครับผม
แม่น
อ่านะครับ นี่ครับสี่คู่ชุดสรุปนะครับบนล่างได้ท่านผู้ชมเด้อ
บนล่างเนี่ยสุด
อ่าบนล่างสี่คู่นี้ นะครับสามห้าหกสี่ นะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ถ้าเน้นเม็ดเดียวนะครับคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
หรือเสียไปล่างเป็นตัวกลับของมันก็ได้
ครับ
ได้คือเก้า
อืม
ขอแค่ว่าคูณล่างคูณบนแค่นั้น
ครับให้ติดบนล่างไว้
แม่นครับที่ซื้อตรงก็ซื้อว่ามันเป็นนั่นอยู่แล้วเป็นล่างเป็นบนอยู่แล้วนะนี่
อ่า เอา
ให้ทั้งล่างทั้งบน
สี่คู่นี้หาลอตเตอรี่ไว้นะครับหลวงพี่เนาะ
อ่าแบบนั้นแหล้วคำบ่มักบ่ซอบอะทางเบิกสะก้อนอย่างสั้นแหละงวดนี้ก็ดี
อ่า อ่า งวดที่แล้วนี่ก็ศูนย์เก้าตรงๆท่านผู้ชม นะครับหาได้โชคนะครับผม อันนี้คือชุดสรุปสามห้า หกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่นะครับชุดสรุปถ้าเม็ดเดียวคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แม่น
นะครับงวดที่แล้วนี่เม็ดเดียวคือศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าตัวเน้นเลย
แต่มันแต่มันอยู่ตำแหน่งล่างอยู่นี่
ครับอืม
ตำแหน่งล่างศูนย์เจ็ดแต่พยายามมัน
ครับผม อ่า
<laughs> เล่นขึ้นบนเท่านั้นล่ะนะการไว้บน
แต่ว่างวดที่แล้วนี่ศูนย์เก้าบนก็เป็นบนนะหลวงพี่เนาะ
แม่น
อืม
เอามาไว้บนก็ไว้เป็นบนนะดีตอนนี้
ครับ อืม เอานะครับ มาให้หลวงพี่ย้ำให้นะครับให้ชุดสรุปสี่คู่นะครับ อ่าหลักชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ อ่า ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน
เพราะมันเพราะมันบ่เข้าจากเทื่อล่างนะก็เด้
ครับ
ก็เลยเอาขึ้นไว้บน
หน่วยบนมันบอกครับผม
แม่นเพราะว่ามันมีแต่อยากมาบนกว่ามันส่วนมากมันจะมาบน
อ่า ถ้าผู้ใดมักชุดชุดบนกะ เก้าสามห้านะครับผม
แม่น
เก้าสามห้า
อย่าอย่าไปเอาออกได้นะให้ซื้อไว้แน่
สามห้าสามศูนย์
<laughs> หาลอตเตอรี่ไว้แน่
นี่ครับชุดนี้
เก้าสามห้า
อันนี้ชุดที่คัดเน้นๆแล้วนะครับนี่ อ่า เก้าสามห้า
ก็อยู่นั่นนี่แหละบางเทื่อมันก็สามศูนย์นี่ก็เป็นนะทำเป็นเอาชุดมัน
อ่าอันนี้คือชุดบนชุดล่างครับผู้ใดมักหน่อยคู่
คักอยู่
นะครับผม
มันบุเป็นตาปะสุดนี้
เอากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับวันนี้เดินทางมาหาหลวงพี่ให้หลวงพี่เน้นย้ำให้แล้วนะครับผมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าเข้ามาเข้าก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้าบ่มักกระเบิ้งซื้อๆนะครับ สาธุครับหลวงพี่ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับพอกันคลิปหน้าครับผม
อ่าโศกๆมันๆเอาอีกจักรอบ
สาธุ ครับผมสวัสดีครับ